จุดเริ่มต้นไปเที่ยวมาดูเลนะครับ ออกจากวัดเจดีย์ไอ้ไข่ตรงมาสี่แยกตลาดต้นเหรียงเลี้ยวซ้ายทันทีเมื่อเจอกับถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง นครศรีสุราษฎร์ ขับไปเรื่อยๆแบบชิวๆประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ก็จะพบกับจุดกลับรถบ้านคลองอด ขับต่อมาเรื่อยๆชิวๆประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร เตรียมเลี้ยวซ้ายตรงซอยน้องรักจะมีจุดสังเกตเป็นปั๊มน้ำมันถัดจากปากซอยเลี้ยวซ้ายทันทีนะครับ จะเป็นซอยเล็กๆ ขับต่อมาเพียงอึดใจประมาณ แปดร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเมื่อเจอกับถนนอีกสายซึ่งเป็นถนนสายเลียบทะเล ขับชมบรรยากาศมาเรื่อยๆประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ก็จะพบป้ายสีส้มเห็นเด่นชัด มาดูเล แอทเทพาบีชนะครับ เมื่อเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วขับตรงมาประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็เลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆตามโค้งนะครับ ก็จะพบกับรั้วไม้ไผ่สีเหลืองเห็นเด่นชัดสวยงามนะครับ ถึงแล้วมาดูเล
ที่นี่มาดูเลหาดเทพาสิชลจ้า
คุณเจมาดูเลเจ้าของบริษัทมาดูเลการท่องเที่ยวจำกัดได้การันตีไว้ว่าที่นี่สวรรค์แห่งการพักผ่อนในวันหยุดสุดสบายหาดสวยทะเลใสอาหารอร่อยมุมถ่ายภาพเยอะๆจุดท่องเที่ยวที่เป็นแดนโลมาสีชมพูมีรีสอร์ทเป็นที่พักหรูสไตล์ Family Room ให้คุณได้พักผ่อนหย่อนใจสัมผัสสิ่งตระการไม่ว่าเป็นนางยักษ์หญ้าขัดมอนหลากสีจัดเป็นสวนเรนโบว์สวยงามตกแต่งด้วยหุ่นฟางคิงคองจนไปถึงประติมากรรมแบบอวตารให้ได้เก็บภาพแบบจุใจ
สวัสดีครับ ผมเจมาดูเลนะครับ เจ้าของบริษัทมาดูเลการท่องเที่ยวนะครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านที่มาเที่ยวที่มาดูเลนะครับผมกล้าการันตีได้เลยว่าท่านมาแล้วไม่ผิดหวังนะครับระยะทางที่ท่านเดินทางมาไกล แต่ท่านมาเห็นมาดูเลตรงเนี้ยชายหาดสวยๆ อาหารอร่อย มุมถ่ายรูปเยอะๆ ท่านจะหายเหนื่อยนะครับเรามีทั้งอาหารมีทั้งจุดท่องเที่ยว มีทั้งรีสอร์ทนะครับ Family Room ให้ท่านได้พักผ่อนหย่อนใจกัน มีมะพร้าวเอนมีนางยักษ์มีหญ้าขัดมอนสี รับรองท่านไม่ผิดหวัง ผมมาดูเลยินดีต้อนรับครับ
บรรยากาศโล่งสบาย ทะเลใส ประกายเขียวมรกต โลมาสีชมพู หาดทรายขาว สวย มีมุมถ่ายภาพให้คุณได้เซลฟี่ หรือจะถ่ายเป็นภาพที่ระลึก เราก็มีบริการรูปสวยๆ โก้เก๋เท่
Wow.
ครัวที่พร้อมทั้งอาหารเครื่องดื่มเย็นๆ ดับกระหายคลายร้อน บริการด้วยความรวดเร็วทันใจ มีขนมเค้ก ไอศครีม อาหารทะเลสดๆ ปรุงร้อนๆ จากกุ๊กมือดี ร่อยจังหู้ ส้มตำทะเล ส้มตำปูม้า